สวัสดีค่ะ วันนี้ถือโอกาสเข้ามาไทยทัก เข้ามาสวัสดีคนที่เข้ามากดติดตามในช่องเรา LookMe Station ฟังฉันสินะคืออยากให้ฟังจริง แล้วขอบคุณมากแล้วที่สำคัญเหนืออื่นใดปลื้มปิ่มจริงๆ คอมเมนต์แรกเราแตกแล้ว ขอบคุณคุณประดับสีมากที่เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็เสียเวลาเข้ามาติชมยอมยอมเสียเวลาเข้ามาพิมพ์ว่าโอเคเราจะพยายามปรับปรุงนะว่า เพิ่งรู้เหมือนกันว่ามันเร็ว ยังไงเดี๋ยวเราก็พยายามปรับปรุงและให้ดีขึ้น เราอยากจะถ่ายทอดให้มันออกมาดีๆ ก็คอมเมนต์กันเข้ามาแล้วกัน ถ้าอะไรที่มันดูรู้สึกแปลกๆอะไรไปเงี้ย แต่ใจเราเราอยากให้หนังสือนิยายที่เราอ่านทุกเรื่องอ่ะ มันมี feeling มีความรู้สึกของมันอะไรเงี้ย อืม เราก็อยากจะพยายามทำให้มันดี แต่ว่าเราก็จะไม่รู้ตัวว่ามันดีหรือไม่ดี เพราะว่า ถ้าเราทำออกมาเรารู้สึกว่ามันดีอยู่แล้ว แต่หลายๆคนจะได้คิดโอเค เราจะได้ร่วมมาจอยกัน เราอยากให้คนที่มาฟังช่องของเรา เรามาแบ่งปันความรู้สึก แชร์ความรู้สึกของความสุขกับเรื่องนิยายตัวหนังสือไปด้วยกันเนี้ย เรารักตัวหนังสือ เราก็อยากเผื่อแผ่ถึงคนอื่นด้วยนะ ลองเข้ามาฟัง แล้ววันนี้ที่เราก็เลยถือโอกาสมาว่า เพราะว่าเรามีนิยายแนวใหม่เข้ามา เราอยากจะอ่านแนวนี้ด้วยไปพร้อมๆกันเลยกับหลายๆแนว เราก็อยากจะทำมันขึ้นมา มันเป็นแนวยูริ แนวยูริก็พอจะรู้ๆกันแล้วใช่ไหม มันเป็นหญิงๆอ่ะ ซึ่งเราเรื่องนี้เราไปขอมาจาก เอ่อ คนเขียน อ่า ก็คนเขียนเขาก็เขียนเล่นๆอะไรเงี้ย แล้วเขาให้เราอ่านเราก็อ่านแล้วรู้สึกชอบมาก แล้วเรารู้สึกว่าถ้าเราจะอ่านเรื่องสักเรื่องหนึ่ง เรื่องนี้ต้องเป็นเรื่องแรกที่เราจะอ่านของแนวยูรินะ เราชอบในความรู้สึกบางความรู้สึกบางตัวหนังสือความรู้ แล้วเราก็เลยอยากให้ทุกคนได้ฟีลไปกับมัน แต่ขอร้องว่าอ่านเรื่องนี้ก็ปล่อยใจ มันไม่ได้มีอะไร perfect เต็มร้อยอะไรเงี้ย แต่ว่าอยากให้สัมผัสได้ถึงใจของความรู้สึกของคนเขียนที่พยายามนำเสนอ เรื่องมันไม่ได้ซับซ้อน มันไม่ได้ซ่อนเงื่อน มันตัวละครมันก็จะฉายแค่ตัวละครตัวหนึ่งที่มันมี feeling ลงไปอะไรเงี้ย ลองดูพัฒนาความรู้สึกไปกับมันกับตัวละคร คุณหมอคิม เรื่องนี้คือเรื่องแสงไฟในฤดูหนาว แสงไฟฤดูหนาวก็คือเรื่องของคุณหมอคิม คุณหมอที่ทุ่มเทให้กับการทำงาน จน เลิกลากับคนรักไป เออ ในหัวใจที่เหน็บหนาว อะไรที่จะมาทำให้คุณหมอได้อบอุ่นอีกสักครั้งไหม นั่นแหละ เรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องถ้าใครหวังเรทอะไรอย่างเงี้ย มันไม่มีเรทเลย จริงๆ เด็กหนึ่งขวบก็ฟังได้ มันเป็นเรื่องใสมาก ยังไงก็เราก็อยากให้ทุกคนเข้ามาฟังกัน แล้วก็ คอมเมนต์ได้ติได้ มันไม่ได้คาดว่าขอเพียงแค่ว่าปล่อยใจไปกับตัวละครปล่อยใจไปกับคนเขียนที่เขาพยายามสื่อสารแล้วอินไปกับ มันสนุกไปกับมัน enjoy ไปกับตัวหนังสือด้วยกันนะ เราคาดหวังอย่างนั้น เรื่องนี้คนเขียนเขาก็ให้อันโนนเขาก็ไม่ได้บอกชื่อ แต่ถ้ายังไงใครอ่ะอยากจะอะไรก็นู่นเขาเขียนอยู่ Read Later ชื่อเรื่อง Call Me Baby ไปฟังได้ คนเขียนเขาหน้าตาใช้ได้เลยนะ ถ้าใครอยากจะไปซิลไปแซวอะไรคนเขียนนี่มาสายนี้ได้เลยเนี่ยเขารับทุกคนลองติลองฟังดูกันแล้วกัน โอเค ยังไงเราก็อยากให้ มารับฟังกันแล้วกัน ถ้าคนที่ไม่ชอบแนวนี้ก็ไม่เป็นไรนะ เราก็ยังคงอ่านแนวนั้นอยู่อะไรเงี้ย เราก็อยากจะ นำเสนอเรื่องราวแล้วแนวที่แตกต่างกันไป หนังสือมันเป็นอะไรที่เราแบบชอบ เราอ่านให้ทุกคนฟังได้ทุกแนวแล้วกันนะ ถ้าใครอยากได้แนวไหนบอกเรามาแล้วกัน เราจะพยายามสรรหามาให้ ขอบคุณ อีกครั้งสำหรับคนที่มากดติดตาม ขอบคุณอีกครั้งสำหรับคนที่เข้ามาฟัง ฟังจบบ้างไม่จบบ้าง ยังไงถ้ามีเรื่องไหนที่ชอบก็ฝืนมายามฟังให้มันจบแล้วกัน มันจะได้เป็นกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกการถูกใจเนี่ยมันเป็นกำลังใจให้เราอยู่แล้ว dislike ก็ได้แต่ dislike เราช่วยบอกเหตุผลนิดนึง เพราะว่าเราก็อยากรู้เหมือนกันว่า มันห่วยตรงไหน โอเค ยังไงแค่นี้ขอรบกวนเวลาของทุกคนแค่นี้ละกัน ยังไงก็โปรดติดตามเรื่องใหม่ของเรา แสงไฟในฤดูหนาว ตอนเดียวจบ ซึ่งเราจะอ่านตอนจบในตอนเลยนะ มันไม่ได้ซับซ้อนอะไรมาก ยังไงก็ติดตามชมได้ขอบคุณค่ะ